สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านชื่นชอบอยู่ในขณะนี้น้องเป้ดวลเพลงชิงทุนสำหรับคลิปนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องเป้มาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับน้องได้รับทราบทางคุณแม่แมวมีโพสต์ในกลุ่มเป้วีรศักดิ์ดวลเพลงชิงทุนเชิญชวน FC แฟนคลับน้องเป้ที่สะดวกไปส่งกำลังใจให้กับน้องในวันที่1กันยายนนี้นะครับงานนี้เจ้าภาพต้อนรับเต็มที่แม่แมวมีโพสต์ไว้ดังนี้วันที่1กันยายน 2567 เป้มีงานที่อุบลเชิญชวน FC เป้ทุกท่านมาให้กำลังใจเป้มาเจอเป้ได้สถานที่งานเริ่ม 3 โมงเช้าถึง 2 โมงเย็นค่ะในงานพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันอาทิตย์ที่1กันยายน 2567 ณ บ้านสวนวลอบ้านหนองแสงหมู่ที่ 13 ตำบลคุ้มใหญ่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีทางแม่แมวก็มีเม้นใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับว่าเรียนเชิญทุกท่านนะคะเจ้าภาพต้อนรับเต็มที่ค่ะ FC แฟนคลับน้องเป้ที่อยู่ในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับน้องเป้ได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องเป้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องเป้ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องเป้แม่แมวและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ